สวัสดีครับผมพบพ้อกันกับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ใส่ ไว้ นกคนละหม่องละบอนครับมาครับอาจารย์ใหญ่ครับผู้ใหญ่เถียรแล้วก็เซียนล่องแล้วก็ผมเอานกฝึกมาครับ เอ่อมีนกเขานกใหญ่เถียรครับตอนนั้นบ่ได้ตั้งกล้องใส่คนละหม่องหัวก็ไปย้ายนก มาพ้อกันครับ เอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ตรงเนี้ย
ใหญ่เถียรนกหมานครับ นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาใหญ่เถียรนกหมานครับหวัดดีครับ เอฟ ซี แน่ ยินบ่ หวัดดีครับ เอฟ ซี แน่บ่ได้ใส่หูทิพย์ครับมื้อนี้ เออ เอาลงมาแล้วครับ นี่ครับหน้าตาพ่อใหญ่เถียรนกหมานครับ มื้อนี้มาน้ำกันก็ได้คือเก่าพี่น้องนี่ จักเสียงใดครับ เพราะว่า ใส่ไก่กันแล้วก็อยู่คนละหม่องละบอนมื้อนี้เอาตัวใดมา
เอาบักวัดไร่
เจ้าบ้านไร่บ่
เออแบบวัดไร่
เป็นนกเสียงใหญ่ครับอืม นี่เจ้าบ้านไร่เพิ่น อ่ามันมืดแน่พี่น้องบ่เห็นดอกมันคาบังผา นี่ครับ เป็นนกเสียงใหญ่ เออเพิ่นแปลวขึ้นมาแต่น้ำผมครับตัวนี้ก็ดี นี่ครับ มาแล้วพี่น้องใหญ่เถียรนกหมันยังได้คือเก่า จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่เด้อพี่น้อง เพราะว่าตะเกานี่ พ่อใหญ่เถียรนี่ได้ยามใดมีแต่นกแม่ครับ
มันตลกแม่เลย
หมานแต่นกแม่ ผู้บ่าวเนาะ ก็หมานตัวเออ เอาเบิ่งกันหน้าบ้านนี่จับเบิ่ง ตูดเพิ่นดู
โอ้คืออยู่อยู่บัว
ทีอยู่บ่
ขี่ครับ
โอ้สิเป็นนก
อืมนกผูอยู่แข็ง
มัน สิเป็นนกผู้ดอกแข็งบ่
แข็ง
เออ เอาสิแม่นบักเสียงน้อยนะมั้ง บักเสียงกลางๆนั่น
หน่อย เสียงกลางตัวนี้นี่
เสียงอะไรบุนี่
ตัวเสียงกลางอะละแต่ว่าสอมันคือใต้ตาเถอะ โอ้มันมันมันฮ้อน
เศร้าเหรอเศร้าเหรอ
เอาน้ำเอาน้ำให้มันกินนี่เด้อ
เศร้าเหรอ
ยินบ่เอาน้ำให้นกกินแน่เด้อมันฮ้อน
ฮะ <laughs> เจ๊
เนี่ยครับ ใหญ่เถียรนกหมานครับเจ้า บ้านไร่ครับเป็นนกเสียงใหญ่ นะครับเสียงใหญ่สองกุกหอยบ่หรือ
เสียงไง
สองกุกหอยบ่
สองกุกห้อย
เออ
คุ้มหนีคุ้มไล่ฮะเมื่อไรมัน
ครับ
คุ้มหนีมันก็สองกุก
เพิ่นแปลวขึ้นมาแต่น้ำผมหลายปีแล้วล่ะครับ เอามันมันแล้วครับไม่แรกบ่ได้ตั้งกล้องอยู่คนละหม่องมันตั้งบ่ได้พี่น้อง เออนี่แหละครับฉายา
นี่เลย เดี๋ยวมันยาวดี
พ่อใหญ่เถียรนกหมานครับ เป็นนกผูอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
นกผูอยู่มือนี่
เออใส่หูทิพย์ครับ เอา สีง่ายไม้ครับมานี่ เดี๋ยวนี้เวลาเที่ยงครับ เออไม่แรก จัดไปแล้วพ่อใหญ่เถียรนกหมานหนึ่งแต้ม ส่วนผมกับเสี้ยนล่องแห้ว อืมเสี้ยนล่องใจหัวมั้งมั้งอ่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็ที่ง่ายไหมสวัสดีครับ
ครับ